นี่ครับเพื่อนๆนี่มะละ นี่มะละนี่ก็ เก็บมาหลายงวดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บ้านเพื่อนเราบอกเก็บมาหลายงวดแล้วครับเปิ้นจะลื้อแล้วครับเพื่อนๆเพราะน้ำจะ แม่น้ำชีเนาะเขานี่เนาะอ๋อแม่น้ำชีจะไหลเข้ามาท่วม
แม่น้ำท่าจีน
ตัวท่าจีนเพื่อนๆผู้ขอสมาร์ทเถอะ ขอสมาร์ทเพื่อนๆผมผมบตัดคลิปแล้วครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีน
แล้วก็เนี้ยพอจะกัน
อ๋อนี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับก็เปิ่นอัน เพื่อนๆบอกว่า เปิ้นจะลื้อหมดแล้วครับลื้อหรือบ่อ่านก็ปล่อยให้น้ำท่วมไปแล้วก็จะปลูกใหม่น้ำจะท่วมประมาณ สองเดือนนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็จะก็ปล่อยปลูกใหม่นะครับ นี่ก็ถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ยคงจะเอาไว้เป็นปีแล้วครับเพื่อนๆ
แม่ไม่ได้หรอก
เก็บขายได้อยู่นะครับ
แม่ไม่ได้
แต่บ้านตั้งให้เปิ้นจะเปิ้นจะลื้อแล้วนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆเราก็ใจวิธีค้ามาแบบนี้ครับใจไม่ไม่เต้าครับ
แม่ได้ แม่ใช้บ่ได้ไงแม่ต้องใจนักนัก
อ๋อแม่ฉลาดครับ แม่จะไม่เอาครับ
นี่แม่จะมาลงแม่
อ๋อไอ้เจ้าลูกลูกชายเนี่ยเอาไม้แผ่นใหญ่มาเลยครับ อ๋อสุดยอดข้ามมาเลยคันนี้ อ๋อสุดยอดสุดยอด อ่าเพราะว่า คนจังหวัดน่านก็
บ่เคยเห็นมาละ
มาเคยหันสวนมะละแบบใหญ่โตแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนทั้งบ้านคงก็จะบาหันเหมือนกันนี่ครับแบบนี้ครับโอ้โหเอ้าหยกใหญ่ครับ อันนี้บ้านเฮาซื้อกี่บาทมันในปีกิโลนะครับนี่น่าจะมันนับประมาณกิโลครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่ะ
ไปพูดแล้วกัน
ตอนนี้คุณแม่เข้าไปในอุโมงค์ครับนี่ครับ
เรามาพี่ยักษ์เหรอ
โอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่อุโมงค์นี่สวยงามมากครับเพื่อนๆนี่ครับ
อ่า
มันเข้าไปเก็บกันอยู่ลักษณะนี่ครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตัวทางหู
อ่าเข้าไปเลยครับ การเก็บมะละนี่จะเข้าไปในอุโมงค์นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปโอ้มันก็เย็นนะครับเพื่อนๆอ่ะ
คืนลุงเกียรติ มันแก๊บกันคืน
อ๋อ เขาได้ข้อมูลใหม่แล้วครับ เพื่อนที่รัก เปิ่นเก็บตอนกลางคืนนะครับแต่ต้องใจไฟฉายนะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูเข้าไปทางไหนครับ โอ้สุดยอดสุดยอด แต่ด้านแต่ด้านนี้มันจะบ่มีบ่บ่มีหน่วยบ่มีลูกของหันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แต่ว่าเวลาเก็บจะต้องเข้าไปด้านในครับใจไฟฉายเพื่อนๆครับ อะไรคลิปนี้ก็คงจะมาลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะโหลดภาพไปให้เพื่อนๆทั้งบ้านได้พอนะครับ